ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊งและกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม สัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่สามดาบ พาลีชิงนางมณโฑ ไพ่พิเภก แมจิกเชียน และไพ่ฤาษี เดอะเฮอร์มิท เฮงยืนหนึ่ง งานด้านการศึกษา การสอบ การแข่งขัน ช่วงนี้สมองปลอดโปร่ง โลดแล่น โดดเด่นเป็นพิเศษ การแข่งขัน การศึกษา สามสิบ มิถุนาถึง สาม กรกฎาคม มีข่าวดีครับ ยังมีข่าวดีเรื่องของโชคลาภ การเงิน และการลงทุนอีกด้วย ชะตาฟ้าเปิด เพศตรงข้ามให้การส่งเสริมสนับสนุน และยังมีบริวารให้การช่วยเหลือด้วยครับ วันที่ สาม วันที่ สี่ กรกฎาคม ระมัดระวัง ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ยานพาหนะ รวมไปถึงอุบัติเหตุ กล้ามเนื้อกระดูก วันที่ สามสิบ มิถุนาถึงวันที่ สอง กรกฎาคม มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องการงาน การเดินทาง ความก้าวหน้า ความสำเร็จ รออยู่ครับ ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้อและผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ สัปดาห์นี้ความรักของคุณที่เกิดวันจันทร์ มีความสุขสดชื่นดี ยังมีเกณฑ์ขยายครอบครัว มีบุตร สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอความรักจากคนสูงวัยกว่าครับ ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศใต้ เป็นทิศมงคล สอง หก แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคล สัปดาห์นี้ทำบุญทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์การศึกษา เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิระชาคตะรสาทั้งหมด สิบห้า จบ และสวดอภยปริตหรือคาถายันทุนนิมิตตัง เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันจันทร์ อย่าลืมเม้นกันมานะครับ คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ได้อิทธิพลของไพ่บัญชาแห่งไพ่อิศวรหนึ่งคาถา ไพ่ขันธกุมารเจ้าชายดาบ และไพ่ราชินีถ้วยพระสรัสวดี เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ มีข่าวดีจากผู้ใหญ่ส่งเสริม งานประจำโดดเด่น มีความก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลง นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ สองถึงหก กรกฎาคม บริวารสนับสนุน และยังมีคู่ค้าที่ดีสำหรับเรื่องธุรกิจ ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า การลงทุนมีช่องทางธุรกิจเด่น สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคาร ยังมีข่าวดีในเรื่องความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ คนมีคู่มีเกณฑ์ขยายครอบครัว และยังมีโชคดีในเรื่องการเงิน การเดินทาง ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม ความก้าวหน้ารออยู่ครับ สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษ เส้นเลือดหัวใจความดันและทางเดินอาหารครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารมีโชคจากผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคล สาม หก เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคลครับ ทำบุญเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาส เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด แปด จบ และสวดบทโมรปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต สัปดาห์นี้มีโอกาสหาเวลาอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระอิศวร สวดโอมนมัสสุวายะ โอมนมัสสุวายะ โอมนมัสสุวายะ อธิษฐานแล้ว พูดคำว่าโอมสารติสามครั้งนะครับ อิทธิพลของไพ่หนึ่งคาถา บัญชาแห่งพระอิศวร จะทำให้ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงกันบ้าง เม้นกันเข้ามาครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่แฮงแมนนางสวาหะ พิเภกเลือกข้าง อิทธิพลของไพ่สามทหารเอก สามคทา และไพ่อัลชิมี สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่ง งานประจำ บริวารให้โชค งานประจำโดดเด่น มีความก้าวหน้า และยังมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานและความรักอีกด้วยครับ สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาของ Six Sense ล้วนๆ ของคุณที่เกิดวันพุธกลางวันครับ จะทำอะไรเชื่อในใจของตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเอง รับรองสำเร็จดีแน่นอน ระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย เส้นเลือดหัวใจความดันเป็นพิเศษ ช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม ต้องระมัดระวังสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว รวมไปถึงซ่อมรถยานพาหนะ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เป็นทิศมงคล ผู้ชายผิวขาว รูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ สอง สี่ ห้า หก เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงคำพูดนำมาซึ่งการเงินที่ดี ความรักที่มีความสุข และผู้ใหญ่สนับสนุน ทำบุญกับคนไร้บ้าน โฮมเลส เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด ปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดบท อังคุลิมาลปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ The Empress จักรพรรดินี ห้าถ้วย ทศกัณฐ์แพ้ความ ราชินีเหรียญ พระลักษมี เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ สัปดาห์นี้โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการงาน รวมไปถึง สินค้าเครื่องประดับของสวยงาม แอ c เซสซอรี่ ธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่น สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ เจอเพื่อน เจอ connection ใหม่ๆ รวมไปถึงจะมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันด้วยครับ การลงทุนโดดเด่นเป็นพิเศษ ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม มีข่าวดีจากการลงทุน สอง กรกฎาคม ถึง หก กรกฎาคม ยังมีข่าวดีจากทางไกล รวมไปถึงเรื่องของธุรกิจและการค้าด้วยครับ ความรักมีความสุขสดชื่นจากอิทธิพลของไพ่ The Empress และไพ่ราชินีเหรียญ ใครโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ มีโอกาสพบเจอความรักที่มีความสุขครับ ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะวันที่ สามสิบ มิถุนาและ หนึ่ง กรกฎาคมครับ ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน อธิษฐานจิตขอพรจากองค์พระแม่ลักษมี สวดโอมมหาลักษมี วิษณุปริเยนมัต โอมมหาลักษมีอิทธิเทวะ ขอบารมีองค์พระแม่ลักษมี พระผู้ปกปักรักษา พระผู้ปกปักคุ้มครอง พระผู้เป็นชายาแห่งพระวิษณุบรมนาถ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้กับข้าพเจ้า อธิษฐานจิตบอกได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ให้พูดคำว่าโอมสารติ เวลาอธิษฐานจิตบอกความต้องการแล้วอย่าลืมกำหนดเวลาด้วยนะครับ แปด เก้า สาม ห้า เป็นชุดเลขมงคล สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนทำบุญกับผู้ต้องขังไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง และสวดพระคาถาคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด สิบสอง จบ สวดชัยมงคลคาถาพาหุงมหากา เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นยังไงกันบ้าง เม้นกันมานะครับ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญพระตรีมูรติ ไพ่เดอะซัน บุตรแห่งพระอาทิตย์ ไพ่สี่ดาบ พระลักษณ์ต้องหอก เฮงยืนหนึ่ง งานด้านบริการ ธุรกิจบันเทิง นักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ โปรแกรมเมอร์ โดดเด่นเป็นพิเศษ อิทธิพลของไพ่เดอะซัน งานเข้าเยอะ ผลงานมาก เอฟ ซี เพียบ สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูก รวมไปถึงเส้นเลือดหัวใจ และบาดแผลของมีคม ต้องระวังเป็นพิเศษ ในวันที่ สอง วันที่ สี่ และวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ สามสิบ มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคม โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องการงานและการเงิน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เดินหน้าลุยคุยได้เลย ก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ ระมัดระวังเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ ระวังเรื่องของรักซ้อน โลกหลายใบ ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ มีโชคลาภจากผู้ชายผิวขาว รูปร่างสันทัดโปร่ง และผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศใต้ เป็นทิศมงคล สี่ห้าเก้าหนึ่ง หมายถึงคำพูดที่น่าเชื่อถือ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี ทำบุญกับคนประสบอุบัติเหตุ ตามโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสัมวิสาเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดชินบัญชร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต สำหรับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดี อย่าลืมเม้นกันเข้ามานะครับ ว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้าง คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพเจ้าหญิงเหรียญ พระลักษณ์ถือสอนสี่เหรียญ หนุมานครองเมือง สี่คทา เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจที่ดิน ความรัก งานด้านการขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร สัปดาห์นี้โดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงงานด้านต่างประเทศและธุรกิจด้านการเกษตร เกษตรแปรรูป สัปดาห์นี้มีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินและการลงทุนครับ อิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพ เจ้าหญิงเหรียญ ผู้หญิงผิวขาวเหลือง รูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษณ์ถือศรและไพ่สี่เหรียญ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่สองถึงหกกรกฎาคมยังมีข่าวดีจากทางไกล รวมไปถึงได้ข่าวดีจากที่รอคอยมานานครับ งานประจำได้อิทธิพลของไพ่หนุมานครองเมืองสี่คทาหมายถึงการงานประจำมีความมั่นคงก้าวหน้ามีผู้ใหญ่ส่งเสริมด้วย อิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพธุรกิจที่ดินโดดเด่นเป็นพิเศษ จะซื้อมาจะขายไปจะขยับขยาย จะเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีครับ ระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายและสายตารวมไปถึงเรื่องของซ่อมรถยานพาหนะในวันที่หนึ่งวันที่ห้ากรกฎาคมเป็นพิเศษครับ เอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดี และได้รับชัยชนะสำหรับเรื่องคดีความ หกสามเก้าสอง หมายถึงความรักที่มีความสุขราบรื่นสมหวังครับ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกและทิศใต้เป็นทิศมงคล ทำบุญผู้สูงอายุบ้านพักคนชรา หรือบริจาคที่ดินให้กับสาธารณกุศล วัดโรงเรียน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดบารมี สามสิบ ทัศเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คนที่เกิดวันศุกร์เม้นกันเข้ามานะครับ คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่แปดดาบ สิบถ้วย หอคอย เผากรุงลงกา ครองราชสมบัติ และจองจำพิเภก เฮงยืนหนึ่งด้านธุรกิจครอบครัว งานด้านวิศวกร สถาปนิก โดดเด่นเป็นพิเศษครับ รวมไปถึงงานด้านไอที งานด้านคอมพิวเตอร์ ธุรกิจต่างประเทศ งานด้านภาษา มีเกณฑ์ขยับขยาย สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม ยังมีข่าวดีในเรื่องการเงินและการลงทุนด้วยครับ สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังตัวร้อน เป็นไข้ เจ็บคอ ระบบทางเดินหายใจ เป็นพิเศษ คนมีครอบครัวแล้วมีข่าวดี มีเกณฑ์มีบ้าน มีบุตร ขยายครอบครัว มีความมั่นคง กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ดวงชะตาฟ้าเปิด ที่อึดอัดใจ หงุดหงิดใจมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ช่วงนี้สบายสบายเหลี่ยงเลี้ยง และยังมีฟ้าคลี่คลาย ดาวดวงนี้เทียนก้อยหมายความถึงปัญหาต่างๆ จะถูกคลี่คลายออกไปด้วยเหตุการณ์ของมันเอง ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศเหนือเป็นทิศมงคล เจ็ด แปด เก้า สอง เป็นชุดเลขมังกร มีความหมายถึงการงานก้าวหน้า อำนาจบารมี มาด้วยความราบรื่น สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์ ทำบุญกับคนที่ประสบภัย น้ำท่วม เช่นอุทกภัย อัคคีภัยต่างๆ อุบัติเหตุ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดบทโสมานกะริถาโทสิบจบ และบทมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสเม้นกันเข้ามานะครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ สามสิบ มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ Justice ความยุติธรรม ห้าเหรียญลงทันหนุมาน นักเดินทางพระรามเดินดง เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจเดินทาง ขนส่ง นำเข้า ส่งออก รวมไปถึงงานที่เกี่ยวกับกฎหมาย โดดเด่นเป็นพิเศษครับ จะสอบ จะแข่งขัน จะเดินทาง ช่วงนี้มีเกณฑ์ขยับขยาย มีความก้าวหน้า การลงทุนต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ ต้องระมัดระวังได้ไม่คุ้มเสีย กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ สองถึงหก กรกฎาคม มีโอกาสดีในการลงทุน มีโอกาสใหม่ๆ ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า สัปดาห์นี้ยังมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆ ที่สามารถต่อยอดไปได้ด้วยครับ ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาเป็นพิเศษ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล แปดเก้าหนึ่งสี่ เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงจากคำพูดของเราและมีโชคลาภ ทำบุญกับคนพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต สำหรับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ เม้นกันเข้ามานะครับ ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ ในผมและในตัวเอง กับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ